ครับวันนี้ มาสู่บ้านเกิดครับกลับบ้านเกิดมาดู โครงการปลูกป่าชายเลนของ บ้านท่าโสม นะเกาะยายเพียนนะครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ธรรมชาติ นะครับบรรยากาศก็ก็ร่มสงบครับติดกับทะเลเลยนะครับ พื้นที่ บริเวณนี้สมัยผมเด็กๆนะฮะก็จะเป็นป่า ป่าโกงกางเป็นป่าชายเลนนะครับที่สมบูรณ์แต่ หลังจากที่ผมจาก จังหวัดตราดไป ตั้งแต่ปี สามสิบนะฮะสองพันห้าร้อยสามสิบนะครับ ปัจจุบันพื้นที่บริเวณนี้ถูกแผ้วถางเพื่อ ทำเป็น เอ่อเนี่ยนะครับ เป็นบ่อเลี้ยงกุ้งนะที่ติดกับชายทะเลแต่ปัจจุบันนี้บริเวณนี้ไม่สามารถที่จะ ทำให้พื้นที่ ในการ ทำบ่อเลี้ยงกุ้งนะแต่เดิมนะครับกลับมาเฟื่องฟูได้นะครับเพราะว่า มาระยะหลังๆเนี่ยธุรกิจด้านของด้านนี้นะครับ มีปัญหาเรื่องของ โรคติดเชื้อทางกุ้งนะทำให้ ผู้เลี้ยงประสบภาวะขาดทุนก็เลยมอบพื้นที่ส่วนนี้นะครับให้กับ ชาวตำบลท่าโสมนะมาพัฒนามาปลูกป่าคืนนะครับตอนนี้ก็จะเป็นบริเวณพื้นที่ฟ้างมากครับเยอะเยอะมากครับเยอะมากพื้นที่ฟ้างเยอะมาก นะครับชาว ท่าโสมก็พยายามจะคืนผืนป่านะครับเป็นป่าชายเลนให้กับ หมู่บ้านนะครับเป็นแหล่ง ก็ร่วมกันทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมชาตินะครับตอนนี้ก็มีการพัฒนาขึ้นมาเยอะนะครับจะเห็นว่า ท่านทางท่าน พระครูวิมลโสมนันท์นะฮะเจ้าวาด วัดท่าโสมนะครับก็ได้ร่วมกับราษฎรนะฮะได้ร่วมกันหรือชาวบ้านเราเนี่ยฮะ พัฒนาพื้นที่บริเวณจุดนี้นะครับให้เป็นจุดท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติให้กับ ผู้ที่สนใจที่จะมาเยี่ยม ชมมาท่องเที่ยวนะครับใน บ้านท่าโสมนะฮะตรงนี้อยู่ตรงจุดของหมู่หนึ่งนะฮะตำบลท่าโสมนะครับ นะครับ ตอนนี้ป่าชายเลนก็เริ่มที่จะสมบูรณ์นะเริ่มที่จะสมบูรณ์ขึ้นนะครับ เป็นการ พัฒนาขึ้นมาโดยที่ไม่ได้ กระทบกับสิ่งแวดล้อมเดิมนะครับก็ชาวบ้านนะฮะ ชาวบ้านร่วมกันนะครับนี่ก็ทำเป็นสะพานทอดยาว นะออกสู่ทะเลนะครับนี่ก็ คือโกงกางใบเล็กนะฮะที่นะครับ นะครับก็ มีโอกาสนะครับลองเข้ามาเยี่ยมชมกันนะครับ ทั้งผู้ที่อยู่ในพื้นที่ภาคกลางนะครับในเขต จังหวัดสุพรรณบุรีหรือผู้ที่อยู่ ห่างไกลจากนี้นะฮะอยากมาดูพื้นที่ปลูกป่าชายเลนก็เรียนเชิญครับที่บ้านท่าโสมหมู่หนึ่งตำบลท่าโสมอำเภอเกาะสมิงจังหวัดตราดครับ